สวัสดีครับ
ได้อะไรกินครับวันนี้
ได้ผัด ได้ผัดมามีฮ่องกงครับ
อ่าผัดบะหมี่ฮ่องกง ได้มาแต่ไหนอ่ะ
ฮะ
ได้มาแต่ไหน
ทำเอง
ทำเอง อ่าครับลุยลุยกินเลย
นำนำนะจ๊ะ
ผัดบะหมี่ครับวันนี้ ผัดบะหมี่ฮ่องกงจักแมนฮ่องกงหรือบัว ผัดเส้นหมี่ เพิ่งเลิกเรียนใช่ไหมครับ กินเยอะๆกินเยอะๆเอาทอดพริกไหม ทอดมะเขือไหม กินกิน
แบบ ลูกชิ้น
ใช้ส้อมใช้ส้อม ตักกินดีๆครับ
ขันปล้อมอ่ะ
เทตรงไหน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ จิ้ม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  มากับ เลยครับไป ลูกอะไร
พูดพูด
อืม เดี๋ยวก็ อืม แบบ ตักซอสมะเขือเทศ อืม น้ำ น้ำน้ำ น้ำน้ำ ไปไป อ้าวน้ำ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 
มองกล้องมองกล้อง
ได้เลยครับ แม่จะมากินแมว แม่มากินแม่
กินเลยลูกกินเลย
แม่ กินกับแม่
เอาตักกินคำใหญ่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยเร็ว ผัดหมี่ฮ่องกง คำใหญ่ให้พี่น้องดู
เรียนร่วมกันได้
จักกู
พ่อเมื่อกี้หนูได้ยินเสียงสักกู
ครับ
พ่อทำ
แซ่บบ่
ให้แซ่บ
ฝีมือพ่ออร่อยไหม
ฮะ
ฝีมือพ่ออร่อยไหม
ไม่
เอา <laughs> เอาคำใหญ่เร็ว
จากตรงนี้เลย ไข่เจียว
กินไข่เจียวที่โรงเรียน แซ่บบ่
แซ่บ
เอาตักกินเยอะๆเร็วๆ กินคือบ่แซ่บนี่เว้ยคือยังพอเฮ็ดแซ่บอยู่ เลิกเรียนกี่โมงวันนี้
วันนี้หนูเดินปู่บอกว่าให้เลือกดิน
แม่ตอนนี้หนูเลิกเรียนกี่โมง
ก็ได้ยังไง
เที่ยงเลย เอากินกิน
คำนี้คือหนูจะ ฮ่า อ้าร้อน
โอ้ยตายลูกกูตาย
มึงอะ ขี้ลูก
เดี๋ยวครับ
ลา
<laughs> อิ่มแล้วเหรอ
และ
เอาต้องใจกินน้อยจังเลยไม่อร่อยเหรอ
แล้วกินอีกคำใช่ไหม
เอาโอ้เสียใจดิพอเฮ็ดให้บ่แซ่บวันนี้แม่
แล้วตอนเด็กๆหนูก็กินใหม่เลย
อิ่มแล้วเหรอจะไปไหน
ใช่
บอกท่านผู้ชมก่อนจะลาไปไหนจะไปไหนกันจะไปไหน
จะไปหาหมี
ฮะ
จะไปหาหมีหนูจะไปฝากหมี
จะไปบอกมามี เอากินก่อนอีกคำนึงแล้วก็บอกท่านผู้ชมลาท่านผู้ชม
ก็คำใหญ่ๆแล้วพ่อ
ครับเอากินกิน อืม หาเวลาว่างให้ลูกเฮ็ดครับมันจึงบ่เล่นโทรศัพท์เอามันมาถ่ายคลิป <laughs> มันก็ถ่ายได้ซ้ำนี้แหละครับ <laughs> ใช่ไหมดีกว่าไปเล่นเกมเล่นโทรศัพท์นะ ดีกว่าไปเล่นเกมเล่นโทรศัพท์ เอาเคี้ยวเคี้ยว
จับจับจับ
เดี๋ยวกินหมดก่อนค่อยพูด
อ่า
อิ่มยัง
อาจารย์
เอาบอกท่านผู้ชมก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไม่เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ฝีมือพ่อไม่อร่อยเลยนะ
เอา <laughs> ฝีมือพ่อไม่อร่อยเลยนะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย